เทวทหสูตร วาทะแห่งกรรมในปัจจุบัน จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาศักดิ์ หลวงพ่อยิ้มสาธยายธรรม เจริญพรเหล่าสาธุชนผู้มีจิตเลื่อมใสในธรรม วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่พระไตรปิฎกเล่มที่ 14 ซึ่งเปรียบเหมือนการเปิดประตูสู่ห้องแห่งปัญญาบานใหม่ พระธรรมเทศนาแรกในเล่มนี้มีชื่อว่า เทวทหสูตร คำนี้อ่านว่า เทวะทะหะสูตร เป็นชื่อที่มาจากเมืองเทวทหะ อันเป็นเมืองของพระประยูรญาติฝ่ายพระมารดาของพระพุทธองค์ หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือการทำลายล้างความเห็นผิดของพวกนิครนที่เชื่อว่าทุกข์ทั้งปวงในปัจจุบันเกิดจากกรรมเก่าเท่านั้น และทรงชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของกรรมในปัจจุบัน หรือความเพียรพยายามของเราเอง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทราบว่าเหล่าภิกษุได้ไปสนทนาธรรมกับพวกนิครนแต่ไม่สามารถทำลายวาทะที่ว่า สุขหรือทุกข์ที่บุคคลเสวยในปัจจุบันล้วนมีกรรมที่ทำไว้ในปางก่อนเป็นเหตุลงได้ พระองค์จึงได้ทรงแสดงวิธีการโต้วาทะกับพวกนิครนอย่างเป็นระบบ โดยให้ย้อนถามพวกเขาด้วยคำถาม 5 ข้อที่พวกเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้เช่น ท่านรู้ไหมว่าในอดีตท่านเคยมีตัวตนอยู่จริง หรือท่านรู้ไหมว่าเคยทำบาปกรรมชนิดใดไว้บ้าง ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่าวาทะของพวกเขานั้นตั้งอยู่บนความเชื่อ ไม่ใช่ความจริงที่ประจักษ์แจ้ง การเชื่อว่าทุกข์ทั้งหมดมาจากกรรมเก่าอย่างเดียวนั้นมีโทษอย่างยิ่ง ประการแรกมันทำให้คนกลายเป็นคนที่เฉื่อยชาและสิ้นหวัง เปรียบเหมือนคนที่เป็นโรคเบาหวาน แต่กลับเชื่อว่าเป็นเพราะกรรมเก่าเท่านั้น แล้วกลับไม่ยอมควบคุมอาหาร ไม่ยอมออกกำลังกาย ไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่ง เขาย่อมจะมีแต่อาการที่ทรุดลง ไม่สามารถหายจากโรคได้เลยฉันใด ผู้ที่โทษแต่กรรมเก่านั้นก็ย่อมไม่สร้างเหตุที่ดีในปัจจุบันฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งประการที่สองมันทำให้คนขาดความรับผิดชอบในปัจจุบัน เปรียบเหมือนนักเรียนที่สอบตก แต่กลับโทษว่าเป็นเพราะกรรมเก่าที่เขาหัวไม่ดี แล้วกลับไม่ยอมอ่านหนังสือ ไม่ยอมทำการบ้าน ไม่ยอมตั้งใจเรียนในห้อง เขาย่อมไม่มีวันที่จะสอบผ่านได้เลยฉันใด ผู้ที่เชื่อเช่นนั้น ก็ย่อมไม่เพียรพยายามเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่สองพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงความจริงว่า สุขและทุกข์ที่เราได้รับนั้น เกิดจากเหตุปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน ไม่ใช่แค่กรรมเก่าอย่างเดียว แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ทุกข์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ สามารถทำให้สิ้นไปได้ด้วยความเพียรพยายามในปัจจุบัน ตามหลักอริยมรรคมีองค์ 8 โดยเฉพาะข้อสัมมาวายามะ คือความเพียรชอบ 4 ประการ พระองค์ทรงยกอุปมาที่คมคายยิ่งนักว่า เปรียบเหมือนบุรุษถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษอันร้ายแรง พวกนิครนก็เปรียบเหมือนคนที่มัวแต่จะสืบสาวว่าใครเป็นคนยิง ลูกศรทำมาจากไม้อะไร โดยไม่ยอมให้หมอถอนลูกศรออกและรักษาแผลในปัจจุบัน ในที่สุดเขาก็ต้องตายเพราะพิษของลูกศรนั้นฉันใด ส่วนคำสอนของเราก็ฉันนั้น เราสอนให้เร่งถอนลูกศรคือทุกข์ และรักษาแผลคือกิเลสด้วยความเพียรในปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอให้กรรมเก่าส่งผลจนตายไปเสียก่อน นี่คือตัวอย่างที่3เพราะฉะนั้น พระสูตรนี้จึงสอนให้เราเข้าใจความหมายของกรรมได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นว่า เราคือผู้สร้างปัจจุบันและอนาคตของตนเอง ไม่ใช่เป็นเพียงนักโทษที่รอรับผลกรรมจากอดีตเพียงอย่างเดียว อดีตนั้นผ่านไปแล้วและแก้ไขไม่ได้ แต่อนาคตคือผลลัพธ์ของการกระทำในปัจจุบัน ขอจงอย่าได้ท้อแท้ต่ออุปสรรค โดยอ้างว่าเป็นเพราะกรรมเก่า แต่จงมีความเพียรพยายามในการสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบันเถิดนะ เพราะความเพียรในปัจจุบันนี้แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เจริญพร